เราจะมา review อาหาร H1 hamster นะคะ ซึ่งเราสั่ง pre-order มานะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็พอแกะมาก็จะมีช้อน แล้วก็มีที่ล็อกด้วย แล้วก็ตัดถุงแล้วนะคะ เรามาดูข้างในว่าเขาแบบมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะเทออกมาให้ดูนะคะ ดูสิ ดูแบบว่ามันรวมมิตรมากเลย ซึ่งมันน่าทานมากๆเลยนะคะ น่าทานกว่าอาหารเม็ดทั่วๆไปเลย ก็มีพวกพืชผักอบแห้งต่างๆนะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์ต่อหนูน้อย hamster ของเรานะคะ สารอาหารครบถ้วนมีทั้งอาหารเม็ดนะคะ ก็คือในนี้ก็จะได้รับทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุทุกอย่างเลยนะคะ ก็นับว่าเป็นอาหารที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวเราต้องลองให้หนูน้อยเรากินนะคะ ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าเนี่ยมีเม็ดถั่วด้วย ถั่วชนิดต่างๆนะคะ ถั่วเขียว ถั่วลิสง แล้วเมล็ดฟักทองนะคะ แล้วก็มีพวกเนื้อสัตว์อบแห้งต่างๆค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อไก่อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะผลพิสูจน์ว่าเจ้าหนู hamster เราชอบกินไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ คอนเฟกขอตัวมัมมัมก่อนนะคะ บ๊ายบายครับ